กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่องนนราซิโอนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่พระมหากษัตริย์เขมรนะครับได้มอบเอาไว้ให้กับประชาชนชาวกัมพูชานะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับคงต้องย้อนกลับไปในสมัยสงครามเย็นนะครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างโลกเสรีกับโลกคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์เนี่ยนำโดยสหภาพโซเวียตนะครับผมซึ่งในตอนนั้นนะครับเขมรเนี่ยปกครองด้วยระบอบกษัตริย์นะครับแล้วก็กษัตริย์เนี่ยมีพระราชอำนาจเต็มด้วยนะครับผมดังที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญของเขมรที่ประกาศใช้ในขณะนั้นนะครับคือรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอ่อได้บัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของพระมหากษัตริย์ก็คือพระมหากษัตริย์มีอำนาจเต็มนะครับจะบริหารประเทศยังไงก็ได้จะออกกฎหมายยังไงก็ได้จะพิพากษาใครอะไรยังไงก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่ง ในตอนนั้นนะครับพระนโรดมศรีหนุเนี่ยหลังจากที่เขมรเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสแล้วเนี่ยตัวท่านเนี่ยก็ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ของเขมรนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยตัวท่านก็สละราชสมบัตินะครับให้กับพ่อของท่านให้พ่อของท่านเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์แล้วตัวท่านเนี่ยไปลงเล่นการเมืองนะครับก็ได้รับเลือกตั้งนะครับแต่วงเล็บนะครับเลือกตั้งภายใต้ระบอบเผด็จการกษัตริย์นะฮะ ครับผมถึงได้ชนะการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็พอชนะการเลือกตั้งก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับผมซึ่งแล้วต่อมาเนี่ยนะครับตัวท่านเองเนี่ยนะครับก็ได้กลายเป็นประมุขของรัฐนะครับในปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงกลายเป็นประมุขของรัฐเพราะว่าพ่อของท่านเนี่ยนะครับที่ครองราชย์เป็นกษัตริย์อยู่เนี่ยเสด็จสวรรคตนะครับผมแล้วตัวท่านเนี่ยก็ให้แม่ของท่านเนี่ยเป็นผู้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้วตัวท่านก็เป็นประมุขของรัฐนะครับก็เรียกง่ายว่ายุคสมัยที่พระนโรดมศรีหนุเนี่ยเรืองอำนาจเนี่ยนะครับผมก็เรียกง่ายว่าเขาเรียกว่ายุคสังคมราษฎร์นิยมนะครับเอาจากชื่อพรรคของท่านเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อยุคสมัยในสมัยนั้นนะครับผมซึ่งในตอนนั้นนะครับพระนโรดมศรีหนุเนี่ยบริหารประเทศก็ไม่ได้ราบรื่นหรือราบเรียบอะไรอย่างที่คิดนะครับผมเรียกง่ายว่าเจอทั้งฝ่ายต่อต้านที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับผมปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคนะครับผมแล้วก็กลุ่มการเมืองต่างๆนะครับแล้วก็เอ่อภัยจากคอมมิวนิสต์นะครับที่เริ่มจะก่อตัวแล้วนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยนะครับผมมาเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดพระตะบองนะครับในตอนนั้นเนี่ยพระนโรดมศรีหนุเนี่ยท่านก็เห็นนะครับว่าเฮ้ย พระตะบองเนี่ยเป็นแหล่งปลูกข้าวชั้นดีเลยเว้ยอะไรทำนองแบบนี้ก็เลยเรียกง่ายว่าบังคับให้ชาวนาเนี่ยขายข้าวให้กับรัฐอย่างเดียวนะครับห้ามขายให้กับคนอื่นนะครับผมเรียกง่ายว่าอย่างเอาง่ายๆเนี่ยอย่างชาวนาบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ขายกับรัฐบาลก็ได้อาจจะขายกับพ่อค้าชาวจีนหรือขายกับนายทุนคนอื่นๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่บังคับเลยครับว่าต้องขายกับรัฐบาลอย่างเดียวเรียกง่ายว่ารัฐบาลจะเอาเปรียบเออชาวนาอะไรยังไงก็ได้อะนะครับผมนะฮะทำให้ชาวนาเนี่ยเรียกง่ายก็คือเรียกง่ายว่าได้รับความไม่เป็นธรรมเนี่ยอย่างมากเลยอะนะครับผมในในตอนนั้นนะครับต่อมานะครับในที่จังหวัดพระตะบองเหมือนกันในปี สองพันห้าร้อยเก้าอะนะครับผม ก็มีการเอ่อมีนโยบายจะก่อสร้างโรงงานน้ำตาลนะครับผมที่จังหวัดพระตะบองเนี่ยนะครับผมก็มีการเวนคืนที่อย่างไม่เป็นธรรมนะฮะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการให้ทหารเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีข้าวนะครับที่รัฐบาลประกาศว่าเออจะเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกนะครับผมจากที่บังคับชาวนาให้ขายข้าวกับรัฐแล้วนะครับผมก็ยังบังคับให้ชาวนาเนี่ยต้องจ่ายภาษีมากขึ้นกว่าเดิมอีกแถมมีการเวนคืนที่เพื่อไปสร้างโรงงานน้ำตาลเนี่ยอย่างไม่เป็นธรรมอีกนะครับผมเออประชาชนเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วประชาชนในจังหวัดพระตะบองเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาได้รับความไม่เป็นธรรมจากรัฐบาลของพระนโรดมศรีหนุนะครับผมนะฮะเขาก็เลยได้ง่ายว่าเริ่มมีการต่อต้านนะครับโดยทีเนี้ยเออหลังจากสองเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์ที่สองนะครับที่เกิดขึ้นในปีสองพันสิบเก้าเนี่ยนะครับที่มีการบังคับเวนคืนที่อย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับพอมาในเดือนเมษายนปีสองพันสิบเนี่ยประชาชนก็ออกมาต่อต้านแล้วครับโดยการสังหารทหารสองคนนะครับที่ไปทำการเก็บข้าวเพื่อเอามาให้รัฐบาลนะครับผมที่จังหวัดพระตะบองนะครับสังหารเลยนะครับผมสังหารทหารสองคนนี้นะครับแล้วก็มีการออกมาเผาเอ่อไอ้นี่นะครับหน่วยงานการเกษตรตัวอย่างที่สร้างโดยยุวชนของพรรคสังคมราษฎร์นิยมนะครับก็คือพรรคนี้เป็นพรรคที่พระนโรดมศรีหนุเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเขาจะมีหน่วยยุวชนของเขาอะนะครับก็คือเยาวชนต่างๆเนี่ยซึ่งเยาวชนกลุ่มนี้นะครับผมเขาก็สร้างหน่วยงานเกษตรตัวอย่างนะครับที่จังหวัดพระตะบองชาวบ้านเขาก็เผาเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการโจมตีหน่วยงานของรัฐที่อยู่ในจังหวัดพระตะบองนะครับในพลนนท์นะครับตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมท่านก็เลยให้เอ่อหน่วยที่ คอยคุ้มกันท่านเองนะครับหน่วยอารักขานายกรัฐมนตรีนะครับเข้าไปจัดการเรื่องนี้ซึ่งทหารอากาศกับทหารบกก็เข้าควบคุมหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีการสังหารชาวบ้านเนี่ยไปจำนวนมากเลยนะครับผมตำรวจเองก็เช่นกันนะฮะมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เอ่อเอ่อถูกกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเอ่อผู้ต้องสงสัยที่เอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องเอ่อที่เขามองแล้วนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่พระตะบองเนี่ยนะครับผมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงผู้ชุมนุมประท้วงนะครับผมนะฮะโดนจับหมดเลยนะครับผมโดนจับนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็ในเหตุการณ์นี้ก็มีการสังหารประชาชนเนี่ยไปจำนวนมากนะครับมีรายงานนะครับเขาเอ่อรายงานว่านะครับผมว่าในตอนนั้นนะครับมีรถจากเอ่อจังหวัดพระตะบองเนี่ยมุ่งหน้าไปยังพนมเปญซึ่งบนรถเนี่ยนะครับผมเต็มไปด้วยศีรษะมนุษย์เนี่ยมากมายเลยนะครับผมนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ สยองมากนะครับรถที่เต็มไปด้วยศีรษะมนุษย์นะครับผมนี่คือสิ่งที่กษัตริย์เขมรนะครับทำ กับ ประชาชนชาวเขมรนะฮะ นะฮะนี่ผมเน้นย้ำเลยนะเนี่ยครับผมนะฮะครับผมคือ รถบรรทุก ฟังไม่ผิดนะครับหลายคนนี่จะเห็นเฮ้ยศีรษะมนุษย์เนี่ยอยู่ที่อะไรนะเออคุกตวนสเลงนะครับเป็นเรื่องเขมรแดงแต่เนี้ยศีรษะมนุษย์อะบนรถอะนะครับผมบนรถบรรทุกอะนะครับผมมุ่งหน้าจากพระตะบองเนี่ยไปไปนี่เลยอะครับไปกรุงพนมเปญนะครับศีรษะมนุษย์นะฟังไม่ผิดนะครับเกิดขึ้นในสมัยพระนโรดมศรีหนุเป็นรัฐบาลนะครับฟังไม่ผิดนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่นนท์เข้าใจผิดปะเนี่ยนั่นมันสมัยเขมรแดงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยจริงอยู่ในสมัยเขมรแดงมันมีจริงนะครับแต่ในสมัยพระนโรดมสีหนุก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะครับผมลองไปอ่านได้ครับในงานเขียนของเดวิดแซลเลอร์นะครับผมนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับผมพอมีการสังหารประชาชนไป จำนวนมากแล้วอะนะครับผมพอต่อมาเนี่ยในปลายเดือนเออไม่ไม่ใช่ในปลายเดือนนะคือประมาณช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับผมเออคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ถือโอกาสก่อความวุ่นวายนะครับนำโดยโสพิมเนี่ยนะครับผมซึ่งโสพิมเนี่ยเป็นทหารของคอมมิวนิสต์กัมพูชานะคือกลุ่มเขมรแดงนั่นเองนะฮะก่อความวุ่นวายในภาคตะวันออกของเอ่อกัมพูชาโดยการสังหารอดีตกำนันแล้วก็สังหารเจ้าที่รัฐไปสองคนนะครับคือเหตุการณ์ตอนนั้นนี่วุ่นวายมากนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับพอในปลายเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับพระนโรดมสีหนุก็บอกว่าเออเหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายความเข้มงวดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มจะปกติแล้วนะครับผมต่อมานะครับอีกสองเดือนต่อมาคือในเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ ก็กลายเป็นว่าพระนโรดมสีหนุบอกว่าเออตอนนี้เหตุการณ์ผ่อนคลายลงแล้วนะครับผมเหตุการณ์ผ่อนคลายลงแล้วแต่ผมอยากให้พิจารณาดูนะครับว่ามันผ่อนคลายจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าพอหลังจากที่พระนโรดมสีหนุประกาศออกมาแบบนี้ว่าเออเหตุการณ์เนี่ยผ่อนคลายแล้วอะนะครับผมก็มีชาวบ้านกว่า สี่พัน คนที่จังหวัดพระตะบองนะครับต้องย้ายออกจากจังหวัดพระตะบองนะฮะต้องเรียกง่ายว่าต้องอพยพออกไปเลยอะนะครับผมแล้วต่อมานะครับผมพ่อค้าชาวจีนเนี่ยที่ขายข้าวให้กับพวกเวียดกงอะนะครับผมก็โดนจับกุมนะฮะทั้งทั้งที่นะครับพระนโรดมสีหนุเนี่ยเอออนุญาตให้เวียดนามเหนือกับเวียดกงเนี่ยมาตั้งฐานทัพในเขมรนะฮะ เอาไว้ไงพ่อค้าคนไหนก็ตามที่ขายให้กับพวกเวียดกงเนี่ยโดนจับหมดเลยทั้งที่ว่าตัวเองให้เขาเนี่ยเข้ามาอยู่อยู่ในบ้านของตัวเองแท้ๆนะครับผมเออนะฮะมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับผมโดนจับกุมนะฮะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับตัวท่านบอกเองนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยคลี่คลายลงแล้วแต่ก็ยังมีการจับกุมชาวบ้านคนอื่นๆในจังหวัดพระตะบองอะนะครับแล้วก็มีการสังหารเนี่ยเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงเนี่ยที่ผ่านมาในเดือนในต้นเดือนต้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยสิบอะนะครับผมก็มีการจับกุมแล้วก็สังหารไปอีกนะครับผมเรียกง่ายว่าโอ้โหหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผมทำให้ชาวบ้านเนี่ยหลายคนเลยหนีไปเข้าร่วมกับเขมรแดงนะครับแล้วต่อมาเนี่ยก็มีการชุมนุมประท้วงโดยกลุ่มที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์เนี่ยชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลของพระนโรดมสีหนุในตลอดระยะเวลาสามปีที่เหลือของรัฐบาลพระนโรดมสีหนุนะครับเพราะว่าพอมาในปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยก็ถูกรัฐประหารโดยนายพลลอนนอลนะครับก็เลยทำให้ตัวท่านเนี่ยต้องลี้ภัยไปยังต่างประเทศก่อนที่จะกลับมาร่วมมือกับกลุ่มเขมรแดงในการต่อต้านรัฐบาลของนายพลลอนนอลนะครับแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนามเอ่อในรัฐบาลกัมพูชามานิตนะครับผมอันนี้สิ่งที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่พระมหากษัตริย์เขมรคือพระนโรดมสีหนุเนี่ยทำกับประชาชนชาวเขมรนะครับ แล้วนอกเหนือจากทำกับประชาชนชาวเขมรแล้วเนี่ยยังทำกับคนไทยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมนะฮะครับผมก็ต้องเออผมก็อยากจะถามท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเหตุการณ์นี้นะครับนี่คือสิ่งที่พระมหากษัตริย์เขมรเนี่ยมอบให้กับประชาชนชาวเขมรนะฮะ นะครับ โอเคครับ ไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ